ข้าวต้มกุ๊ยใสๆ ใส่ใบเตยหอมๆข้นๆแบบนี้ทำไม่ยากเลยค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ใช้ใบเตยหอมที่เป็นใบแก่มาหั่นเป็นท่อนๆค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ผ้าขาวบางกรองเอาแต่น้ำนะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งพักไว้ค่ะ มาตั้งหม้อกันค่ะ ใส่น้ำ2 ลิตรนะคะ ใส่ข้าวหอมมะลิที่ล้างแล้ว2ถ้วยตวงค่ะ ตามด้วยข้าวเหนียวเคี่ยวงู 3 ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นก็เปิดไฟแล้วก็คนข้าวเบาๆค่ะ คนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ พอน้ำเดือดค่อยๆเทน้ำใบเตยที่ปั่นไว้ค่ะ รินให้ได้ความเขียวที่ต้องการก็พอค่ะ น้ำใบเตยปั่นส่วนที่เหลือ พี่กัญก็เอาไปต้มเป็นน้ำสมุนไพรดื่มค่ะ เพิ่มน้ำเปล่าอีกสัก1 ลิตรค่ะ ใส่ใบเตยอีกสัก2มัด แล้วก็ต้มต่อค่ะ การคนไปในทิศทางเดียวกัน ก็จะทำให้เม็ดข้าวไม่หัก แล้วก็ไม่ตกลงไปอยู่ก้นหม้อค่ะ แล้วก็หมั่นคนบ่อยๆนะคะ จะทำให้ยางข้าวออกเยอะค่ะ ทำให้น้ำข้าวข้นหนืด น่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ ต้มจนเม็ดข้าวแตกตัวเต็มที่ ก็พร้อมที่จะขึ้นโต๊ะแล้วค่ะ หอมกลิ่นใบเตยมากๆเลยค่ะ ข้าวแตกตัวเป็นเม็ดสวย น้ำข้าวหอมข้น อร่อยยกหม้อค่ะ